สวัสดีครับ
ครับ
ผม Triple S ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแซลมอนไรเดอร์ครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนในรายการ
หนังสือหุ้นเล่มนี้
กูอ่านมาแล้ว ครับผม
<laughs>
อันนี้ก็เป็น อี พี สอง ของเราแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่
เอ๊ะ เรามีอะไรคืบหน้าจาก อี พี แรกไหมครับความเปลี่ยนแปลง
ก็ทางเราก็มีการ เอ่อเขาเรียกเพิ่มช่องทางในการรับฟังนะครับ ก็มี
ว้าว
YouTube แล้วก็ Spotify นะครับ รวมถึง เอ่อ ตัว Apple Podcast แล้วก็ Google Podcast ด้วย
คาดว่า อี พี หน้าคงจะมีคนฟังประมาณ สองล้านคนนะครับผม
ใช่โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมาก ครับผม รวมถึงก็ยังมีใน Blockdit ที่เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะลงใน Blockdit ด้วย
อ่าวันนี้คุณแซมมอนไรเดอร์มีหนังสือหุ้นเล่มไหนมาแนะนำเพื่อนๆบ้างครับ
ครับผม ก็ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็เอาตัวลงทุนสวนกระแสอย่าง แอนโทนี โบตัน มาเล่าครับ ก็จะเป็นการสรุป
โอ้เล่มนี้นี่เคยเห็นในในเว็บประมูลนี่ประมาณ สี่ห้าพัน บาทเลยนะครับ
โอ้ แพงมากอันนี้เล่มนี้ถือว่าหายาก
หาหายากมาก หายากมาก หายากมาก
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วของคุณ Triple S ล่ะครับ อันนี้มีหนังสืออะไรครับ
โอ้วันนี้ผม ขอแนะนำหนังสือหุ้นที่ที่ผมอ่านแล้วเนี่ย ผมให้คะแนนความอ่านง่ายเนี่ย สิบคะแนนเต็ม
อืม
ใครที่เริ่มต้นเล่นหุ้นแล้วต้องการอ่านงบดุลหุ้นนะครับ อ่านเล่มนี้เลยครับ
โอ
วิเคราะห์งบการเงินสำหรับซื้อหาซื้อขายหุ้นของ
้
TACTSCOOL นะครับผมอ่า
อืม
แล้วครับผม
อ่ะ อันนี้คือถ้าพูดถึงเนื้อหานี่อันนี้มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
มี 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 มี
เพราะว่าถ้าเราพูดกันตรงๆนะหน้าปกมันดูการ์ตูนนะ มันดู
หน้าปกเท่มาก
<laughs> มันจะดูการ์ตูนไปหน่อยแต่
หน้าปกมันโคตรเท่เลยครับ
แต่คือผม ผม ผมก็ได้มีโอกาสได้อ่านบ้างนะ อ่านยังไม่จบแต่เล่มเนี่ยผมอ่านบ้างก็เนื้อหามีประโยชน์จริงครับ
ถ้าเล่มนี้มาวางตามแผงเนี่ยไม่ซื้อเลยนะครับ
ครับ หน้าปก หน้าปกมันดูการ์ตูนไปหน่อย
ผมไม่ซื้อแน่นอน แต่ว่าเป็นหนึ่งในหนังสือ ยี่สิบ เล่มเนี่ยที่มีคนยืมเยอะที่สุดในห้องสมุดมารวย
อืม
ที่เทียบเคียงกับเล่มของบัฟเฟตต์เลยเนี่ย เล่มนี้เป็นเล่มที่คนยืมเยอะสุด
อื
ครับผมอ่ะผมก็เลยสนใจ
ม
เอาคร่าวๆก่อนเล่มนี้มันมันกี่หน้า ไอตัว
เออ
ครับผม
ตัวลงทุนสวนกระแสอย่าง แอนโทนี โบตัน เนี่ยจะมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง หน้าครับ
หนาประมาณกี่เซนครับเนี่ย
โอ้ ถ้าดูจากคร่าวๆก็ ก็ไม่หนามากนะครับ
อ่านกี่วันจบครับเนี่ยอันเนี้ย
อ่านกี่วันผมอ่านประมาณสี่วันครับ
สี่วันใช่ไหม
ใช่ ประมาณสี่วัน
ไม่กินไม่นอนเลยสี่วันจบ
ไม่ ไม่ใช่ครับ ก็ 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 ก็ตอนเย็นหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่บนรถก็มีหยิบหยิบมาอ่านอ่านบ้าง
โอ
เป็นบทๆครับ
้ สี่วันก็จบเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ส่วนของผมเนี่ย อ่านจริงๆวันเดียวจบ
อืม
เพราะว่าหนังสือเขาอะหน้าหนึ่งอะ มีไม่เกินสิบบรรทัด
เนื้อหาน้อย <laughs> เนื้อหาน้อย
หน้าหนึ่งมีไม่เกินสิบบรรทัด บางหน้ามีแค่สองบรรทัด
ครับ
แล้วก็แต่ละบรรทัดนี่ก็มีสีด้วย มีสีแดงสลับเขียว แล้วก็มีอีโมจิ ไอตัวกล้วยเจ๋งเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับผม
อ่า
อ่านง่ายมากเหมือนอ่านการ์ตูนเลย
ก็อ่ะ อันนี้คือมีตัวเมื่อกี้บอกมันชื่อกล้วยเจ๋งมันคือชื่ออะไรล่ะครับมันคือชื่อ
กล้วยเจ๋งก็เป็นพระเอกของหนังสือเล่มนี้
อืมก็คือตัวเหลืองๆหน้าปกนี้
นะครับผม ใช่ แล้วกล้วยเจ๋งจะพาเราไปตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยว่า กล้วยเจ๋งอ่านงบการเงินยังไง
อื
กล้วยเจ๋งนี่คือเป็นกล้วยเลยนะฮะ
ม
<laughs> ในเล่ม
<laughs>
ผมก็ดูข้างในมันตัวอะไรมันเหลือง
อ๋อ
แล้วพออ่านจบแล้วเนี่ยได้ได้อะไรบ้าง
อ่านจบแล้วได้อะไรบ้างเออต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับอย่างที่
อืม
อี พี แรกผมบอกไปนะครับอย่างหนังสือของตัววอร์เรนเองเนี่ยปกติเนี่ยตัววอร์เรนเขาไม่ได้เขียนเองครับก็จะเป็นคนอื่นเนี่ยในการที่รวบรวมมาเขียนแต่โอเคอย่างแอนโทนีโบตันเล่มนี้ตัวแอนโทนีโบตันเขาเป็นคนเขียน
อืม อืม เอ๊ะคุณแอนโทนีโบตันนี่เป็นใครเหรอครับ
ครับคุณแอนโทนีโบตันนะครับก็เป็นนักลงทุนชาวอังกฤษครับก็อยู่กองทุน
อ๋อ
Fidelity นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ไอคนนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นเอ่อบัฟเฟตต์แห่งอังกฤษถูกไหม
ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือฉายาเขาว่าเป็นวอร์เรนบัฟเฟตต์แห่งอังกฤษ
อ๋อ อ๋อ ถ้าใครเบื่อ concept อเมริกันก็อังกฤษก็มาเล่มนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับซึ่งเล่มนี้เอ่อจะบอกว่ามันเป็นการเหมือนเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของตัวแอนโทนีโบตันเอง
อืม อือฮึอือฮึ
ซึ่งหนังสือเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม part ใหญ่ๆก็คือ part แรกเนี่ยเป็นหลักการลงทุน
อืม
อันนี้คือในมุมของแอนโทนีโบตันนะครับกับ
อืม
part ที่สองเนี่ยจะเป็น part เอ่อ การวิเคราะห์กองทุนเหมือนมันเขาจะบอกว่าสมมติเราจะไปไปลงทุนกองไหนเนี่ย
อ่ะ
ส่งความรู้อะไรบ้างแล้วก็ส่วนที่สามจะเป็นส่วนสรุปเขาจะสรุปสั้นๆมาเป็นข้อๆให้ว่าหุ้นต้องดูยังไงเป็นเป็นเป็นการสรุปสั้นๆให้
ก็สรุปหลักการเริ่มหุ้นในสไตล์แอนโทนีโบตัน
ใช่ครับ
มีกี่ข้อครับผม
เออเยอะเยอะมากครับอย่างหุ้นเนี่ยอาจจะมีเจ็ดแปด
อ๋อเหรออืม
ข้อจะเป็นข้อย่อยๆลงมาครับ
อืม
ใช่ใช่
อืม
ครับผมแล้วทางเอ่อวิเคราะห์งบการเงินอันนี้มันพออ่านจบเราได้อะไรบ้างครับ
โอ้โห เปิดมาหน้าแรกนะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับหุ้นเลยครับ เปิดหน้าสองมา ก็ยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับหุ้นเหมือนกันนะครับผม เปิดมานี่ผมอ่านให้ฟัง เปรียบเทียบหนังกำลังภายในก็เหมือนการเข้ายุทธภพ ผู้ชนะยิ่งใหญ่ ผู้แพ้ก็จะย่อยยับ
อ่า
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย สิบห้า หน้าครับผม
โอ้แต่ที่ผมเห็นนี่ก็เป็นการ์ตูนนะครับอ่านง่ายนะตัวหนังสือหลายสีด้วยอันนี้
เป็นการ์ตูน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับหุ้นเลยครับ สิบห้า หน้า สิบห้า หน้าแรกเนี่ยเป็นเรื่องของกล้วยเจ๋ง กล้วยเจ๋งที่ตกไปในเหวเพราะว่าตกหุ้น
อ่า
อืม อ่านแล้วขำมาก ขำชอบ
เจ็บตัวจากการเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ แต่แล้วอันเนี้ยผมอ่านแล้วผมชอบ อันเนี้ยผมถือเป็นไฮไลท์ของหนังสือเล่มนี้เลย เขาเปรียบเทียบเลเวลของคนที่เข้ามาตลาดหุ้นเนี่ยเป็นสิบ สิบเกรด กล้วยเจ๋งเนี่ยเข้ามาอยู่ระดับไข่กิ้งกือ
อืม ไข่กิ้งกือครับ
แล้วถ้าคุณเนี่ยถ้าคุณเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยคุณจะกลายเป็นกิ้งกือ
อืม
กิ้งกือ
แล้วก็จะไข่
แล้วก็กลายเป็นหนอนกลายเป็นลูกงูสุดท้ายเป็นมังกรสุดท้ายเนี่ยพอคุณถึงขั้นสูงสุดของตลาดหุ้นเนี่ยถือว่าเป็นไร้เทียมทาน
อืม
ก็ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเป็นคุณสถาพรอะไรอย่างเงี้ยหรือดรนิเวศอะไรอย่างเงี้ยไร้เทียมทานนะครับผมอ่า
อ่า เป็นไอดอลเป็นเออเป็นไอดอลของวงการหุ้นนะพูดอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็สรุปว่าถ้าคุณอ่านในนี้จบเนี่ยคุณจะ up level จากไข่กิ้งกือกลายเป็นหนอน
อ่า กลายเป็นก็คือสองขั้น
สองขั้น
อ่าจากหนึ่งเป็นสามเท่านั้นนะครับอ่า
ใช่ อุ้ยแต่พออ่านแล้วเนี่ยมันโอเคมากเลยนะก็คือเขาบอกเลยว่าคุณจะดูงบการเงินเนี่ย ทุกวันนี้คุณก็คงไม่รู้หรอกดูยังไงเขาบอกเลยนี่เขาให้ไปเปิดที่เว็บไซต์
โอ้
แล้วเขาบอกให้พิมพ์ออกมาเขาบอกกันขั้นเลยนะแล้วก็เอามาวางแล้วเอากระดาษแปะบรรทัดแรกเปิดบรรทัดสองอะไรเงี้ยโอ้เป็นขั้นตอนละเอียดมากเลยนะครับผม
อ่า ก็คือสอนแบบ step by step จริงๆอ่ะต้องพูดอย่างนี้สำหรับสำหรับเริ่มเลย
โอ้เหมือนสอนเด็ก เด็กปหนึ่งเลยนะครับผมใครที่เบื่อรู้สึกว่าอะไรมันยากเนี่ยลองเล่มนี้เลยครับง่ายมากง่ายจริงๆแล้วก็อ่านจบเนี่ยผมอ่านงบการเงินเป็นเลยเบื้องต้น
อืม อ่าฮะ
ได้ผลเลย
ซึ่ง
บอกอืม
ครับซึ่งงบการเงินอันนี้มันมันถึงมันสำคัญยังไงอ่ะเออกับกับการเลือกซื้อหุ้นอ่ะถ้าเราถ้าเรามาพูดถึงการเลือกซื้อหุ้นเนี่ยงบการเงินมันเป็น
งบการเงินเนี่ยคือถ้าเราไม่รู้เนี่ยมันมันมีอะไรที่มันหลอกได้หลายอย่าง หลอกหลอกตาได้นะครับผมก็คือบางทีเนี่ยเราเราดูงบ เราก็เห็นว่าเฮ้ยเขา เหมือนเขาเขาได้กำไรแต่จริงๆแล้วงบมันมาจากว่าเป็นการไปซื้อธุรกิจอื่นมา
อ่า อ่าฮะ
กำไรมันเลยเพิ่มขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนการแกะงบหรืออย่างตัวอย่างนึงอย่างเช่นบางธุรกิจเนี่ยงบมันดูติดลบเพราะหนี้เยอะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือบางธุรกิจเนี่ยหนี้ยิ่งเยอะ ยิ่งกำยิ่งดีใช่
ยิ่งดีอ่าเหมือนเป็นการลงทุนใช่ไหมครับอ่า
ใช่ใช่อย่างเช่นพวกเอ่อ โฮมโฮมโปรโลตัสอะไรอย่างเงี้ย นี่นี่คือคนที่เขาของมาวางอ่าการที่คนของวางเยอะแล้วเราไม่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเขาจะบอกอธิบายพวกเนี้ยเรื่องง่ายๆนะครับผม
ครับ
ค่อนข้างดีเลยนะครับผม
ซึ่งซึ่งผมว่าเรื่องงบการเงินเป็นเรื่องที่เอาจริงๆประเทศไทยก็ไม่ไม่มีคนสอนนะครับผมก็ยังไม่เห็นโรงเรียนไหนสอนหรือรวมถึงมหาลัยก็ถ้าไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการเงินก็ไม่มีใครสอนครับ
เนี่ยแหละครับที่ TACTSCOOL เนี่ยครับเขาสอนอยู่นะครับผม
ใช่
บอกเลยว่าเนี้ยเด็ดเรื่องเนี้ยเด็ดนะครับผม
ครับ
โอเคครับผม เอ่อข้อความล่ะเรื่องนี้มีข้อความประโยคอะไรเด็ดๆไหม
โอ้ย อันนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ต้องบอกข้อความที่ผมยกมาเนี่ยมันอยู่ในเล่มนี้นะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าตัวตัวเจ้าของข้อความนี้จริงๆอ่ะเป็นเบนจามินเกรแฮมครับ
คำคม อ่าฮะ
ผมชอบข้อความ
ใครคือเบนจามินเกรแฮมอะ
เออเบนจามินเกรแฮมคืออาจารย์ของบัฟเฟตต์อีกทีหนึ่งครับ
อืม
คือเป็นเป็นอาจารย์ของบัฟเฟตต์อีกทีหนึ่ง
เป็น daddy ของบัฟเฟตต์อีกทีหนึ่ง
ใช่ซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือเอ่อ The Intelligent Investor เล่มสีแดงๆหนาๆครับ
อุ้ยเรื่องนี้ผมจำได้จำได้ผมเคยจับมันขึ้นมาผมจับขึ้นมานะแล้วผมก็มองมันสามนาทีผมก็วางไว้ที่เดิม
โอ้โหแบบโอ้มันมันอ่านเอาตรงๆคือหน้ามันเยอะมากคือมันหนาเหมือนเหมือนอารมณ์ textbook อะครับอันนี้อาจจะหาใน Google กันได้ถ้าเกิดคุณผู้ฟังไม่เคย ไม่เคยเห็นนะครับว่าว่ามันหนาแค่ไหน
หนังสือไม่ประมาณคืบไง
ใช่ครับ
แล้วคุณอ่านจบยังครับเรื่องนั้น
โอยังเลยครับยอมรับตรงๆว่ายังแต่ถ้าเกิดให้เวลาหน่อยเนี้ยอาจจะมีโอกาสได้เห็นใน อี พี ถัดๆๆไปจากละจากนี้นะครับอาจจะมีเรื่องราว
ผมว่าผมอ่านจบนะวันเดียวอ่ะ
สารบัญ <laughs> สารบัญใช่ไหมอ่านจบครับสำหรับประโยคเด็ดกลับมาที่ประโยคเด็ดของหนังสือเล่มนี้นะครับผมชอบข้อความหนึ่งที่เบนจามินบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยครับเหมือนเครื่องลงคะแนนเสียง
อ่า
แต่ในระยะยาวเนี่ยมันจะหมายถึงเครื่องชั่งน้ำหนักครับ
เครื่องชั่งน้ำหนักกับเครื่องลงคะแนนเสียง
ใช่ ใช่หมายความว่าในระยะสั้นเนี่ยตลาดหุ้นอ่ะจะถูกพาไปด้วยความเห็นคนส่วนใหญ่
อืม
เช่นถ้าเกิดคนบอกว่าเนี่ยวันนี้มีหุ้น A เนี่ยจะขึ้นคนพากันซื้อคนอยากได้ราคาหุ้น A ก็จะขึ้นครับ
อืม
แต่เมื่อเวลาผ่านไปในระในระยะยาวเนี่ยสุดท้ายราคามันจะลงมาเท่ากับมูลค่าของบริษัทจริงๆอะครับ
อื
ใช่คือไม่ว่าในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะหาหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าทำไมทำไมราคาหุ้นถึงขึ้นเพราะมันไม่มีเหตุผลหรือเหตุผลอาจจะเยอะมากเช่นเป็นอารมณ์ของคนเป็นข่าวดีเป็นเรื่องของกำไรที่บอกว่าเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม อืม
ใช่แต่พอระยะยาวไปปุ๊บหุ้นทุกตัวจะกลับมาสู่เอ่อราคามูลค่าพื้นฐานของมัน
อื
ครับก็คือถึงราคาสูงก็สูงได้ไม่นานครับสุดท้ายก็จะตกลงมา
ม เออรู้สึกก็จริงนะเรื่องนี้เนาะ
ใช่ครับ
ข่าวเยอะราคาก็ผันผวนสูงขึ้นไปเยอะนะครับผม
ใช่ ครับผม
โอเค
แล้วอย่างเล่มวิเคราะห์งบการเงินอันนี้มีประโยคไหนจริงๆผมว่าน่าจะเจ๋งเยอะนะดูจากทักษะกับคนเขียนเขาแล้ว
เอาเอาที่ผมอ่านแล้วผมชอบนะ
ครับ
พวกคุณพวกท่านผู้ฟังอ่านอาจจะไม่ชอบก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมชอบด้านนี้ชอบด้านนี้ชอบด้านนี้ ผมอ่านนี้ แค่เรียกชำระบรรทัดเดียว แม้จะดูง่ายกับบอกอะไรได้มากมาย อันนี้ต้องทำเสียงแบบเป็นวิชากำลังภายในหน่อยนะ
อ๋อแบบหนังจีนเสียงก้องก้องอะเสียงก้องก้อง
หนังจีนใช่แค่เรียกชำระบรรทัดเดียว แม้จะดูง่ายกับบอกอะไรได้มากมาย
ครับ
พิสดารนัก คนไม่รู้เห็นแค่เลขเหมือนกันหรือเลขไม่เหมือนกัน แต่ในสายตาผู้รู้กลับมองทะลุไปถึงจิตใจผู้บริหาร คือแต่เนื้อหามันมีแค่บรรทัดเดียวเอง
อืม
<laughs> ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าเขาเรียก เขาเรียกว่า เรียก อ่า เรียกขอทุนเพิ่ม
อ่า
อ่า การขอทุนเพิ่มเนี่ยแปลว่ามีรับลมคมในอะไรด้านหลังแล้ว
ก็คือถ้าพูดเงินไม่พออย่างนี้แบบเงินเงินไม่พอเพื่อดำเนินธุรกิจ
ใช่ ใช่ ก่อนหน้านี้เขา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 เปิดมาว่าบริษัทที่ชอบเรียกทุนเพิ่มอ่ะ
อ่า
ไม่ดี
อืม
คนที่ไม่เรียกทุนเพิ่มตั้งแต่ต้นอ่ะ คือบริษัทที่เจ๋งสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เอาเปรียบนักลงทุน
อ่า เอาผลกำไรไปต่อยอดไม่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 ต้องเรียกเงินจากนักลงทุนเพิ่ม
ใช่ ใช่ คนที่เรียกเงินเพิ่มเนี่ยไม่โอเค อ่า
อ่าฮะ
อันนี้ผมชอบ อ่ะแล้วก็เข้าใจเลย โอ้เหรอ ครับผม อ่ะ
ครับ
เรามาสรุปกันนี่ก็สิบนาทีแล้วนะครับผม สรุปเล่มนี้แหละครับผมให้ถ้าคุณ
ใช่
แซลมอนไรเดอร์ ให้คะแนนเล่มของคุณแอนโทนีโบตันเนี่ยครับผมในส่วนของความอ่านง่ายให้สักกี่คะแนน
ครับลง ความอ่านง่ายอันนี้ผมให้สักเจ็ดละกันครับ
ทำไมล่ะ มัน
เนื่องเนื่องเนื่องจากอย่างที่บอกเหมือนเล่มก่อนหน้านี้ครับมันเป็นหนังสือแปลครับบาง
อืม
บางสำนวนบางประโยคเนี่ยเราอ่านแล้วอาจจะงงครับ
อืม
ใช่เป็นหนังสือแปลแล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึงก็คือเล่มเนี้ย จะมีคำคมมามาแทรกเกือบตลอด
อ๋อ
คือคือหมายถึงคุณแอนโทนีโบลตันเขาก็มีคำคมของปีเตอร์ลินช์เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างคำที่ผมชอบอย่างของตัวเบนจามินเกรแฮมมา
อืม อืม
รวมถึงวอร์เรนบัฟเฟตก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่อันนี้ก็อันนี้มันเป็นข้อดีผมรู้สึกได้กับเหมือนตัด feel เวลาอ่านอะเวลาทุกๆครั้งที่เปลี่ยนบทนะครับจะมีคำคมขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ครับ
ความสุขความสนุกหลังจากที่อ่านได้แล้วครับตรงนี้ให้สักกี่คะแนนดี
ความสุขและความสนุกที่อ่านได้ ถ้าความสนุกอ่ะผมให้เก้าครับ
ไม่เก้าเหรอ
ใช่ความสุขความสนุกผมว่าเล่มนี้
เล่มนี้นะสนุก
ใช่ผมผมผมรู้สึกว่าเล่มเนี้ยอย่างอย่างอย่างที่บอกว่า
ครับผม
มันมีคำคม ตัดมาเรื่อยๆผมรู้สึกพอเปลี่ยนบทอ่ะเราได้เห็นคำคมชุดหนึ่งแล้วเขาค่อยยกตัวอย่างเหมือนเหมือนตีความคำคมนั้นออกมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับผมก็เป็นแนวทางการเขียนที่
อืม
ที่ดีครับ
โอเคครับผมอ่ะมาเรื่องคะแนนเรื่องความเนื้อหากันผมถ้าเป็นความรู้เรื่องจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยมีไหม
ครับ เล่มนี้มีนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอารมณ์ของหุ้นด้วยแต่ถ้าถ้าเกิดเทียบเป็นคะแนนกับสัดส่วนเนี่ยเรื่องอารมณ์ผมว่ามีอยู่ประมาณหกครับ
มี เรื่องของหุ้น หกเต็มสิบ
ใช่หกเต็มสิบ
เรื่องจิตวิทยาอะไรพวกนี้ครับผม
ใช่ครับ
ถ้าเรื่องเกี่ยวกับพวก วี ไอ ล่ะได้สักกี่คะแนนดีครับ
โอ้อันนี้ก็ก็อย่างที่บอกครับวอร์เรนบัฟเฟตแห่งอังกฤษก็เล่มนี้ก็ ก็ เก้าจุดเก้า แหละครับเกือบเกือบทั้งหมดก็จะพูดถึงการ
แล้วอีศูนย์จุดหนึ่งนี่หายไปไหนอีกแล้ว
ลงทุน ลงลงลงทุนไม่ก็มันก็มีเรื่องอื่นด้วยไงครับใช่ก็มีเรื่องอื่นด้วย
อ๋อ โอเค เก้าจุดเก้า เลยนะครับผมว้าวแล้วความรู้เรื่อง
ใช่
day trade ล่ะการลงทุนระยะสั้นมีไหม
อืมอันเนี้ยในเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงตรงๆแต่โอเคตัวแอนโทนีโบลตันบอกเขาเองก็มีใช้ตัวพวก indicator หรือเรื่องกราฟมามาช่วยแต่เขาช่วยในการที่เขายืนยัน พื้นฐานนะครับเหมือนเขาดูพื้นฐานมาก่อนแล้วเอา indicator มาช่วยยืนยันตรงนี้เฉยๆถ้าเรื่อง day trade ผมว่าก็แทบไม่ค่อยมีเอาสักสองแล้วกันครับ
อืม อืม ใช่ไหม
ใช่ก็อาจจะมีพูดพูดถึงเรื่อง indicator เรื่องอะไรพวกนี้บ้างแต่ไม่ได้เยอะครับ
อืมโอเคครับผม
ครับผม ครับแล้วถ้าเกิดหนังสือเล่มนี้ตัววิเคราะห์งบการเงินนะครับอันนี้ถ้าเกิดให้คะแนนความอ่านง่าย
สิบครับ
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ
สิบแน่นอนครับผมเล่มนี้สิบแนะนำเลยครับแนะนำเลยเล่มนี้
<laughs> ใช่โอ้อ่านง่าย สีสีทั้งเล่มอ่านง่ายแล้วก็มีรูปเป็นส่วนมาก
แล้วหน้าหนึ่งมีสองบรรทัดครับไฮไลท์
ใช่ อ่านง่ายมากครับ
อ่านง่ายมากครับผม
แล้วคะแนนความสุขและความสนุกเหรอครับหลังจากที่ได้อ่าน
โอ้โคตรมันเลยครับ
อันสิบเลยไหมครับอันนี้
มันสนุกจนผมอะไปเหมาซีรีส์เข้ามาทุกเล่มเลยนะ
อ๋อ
เล่มนี้มีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไร
อืมอ๋อแล้วอันนี้คือภาค
อืมใช่ ภาคสอง
อันนี้อ๋ออันนี้คือภาคสองแล้ว
ใช่ภาคสองมีเนื้อหาที่สุดผมก็เลยแนะนำภาคสอง
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
ภาคหนึ่งก็ง่ายมากเลยจนแบบอ่าไม่ค่อย เนื้อหาที่แบบมีประโยชน์อะผมว่าจริงๆอยู่เล่มนี้การอ่านงบ
อืมแล้ว
ให้สิบครับให้สิบเรื่องความสนุกนะครับผม
ให้สิบ ได้ครับแล้วอย่างข้อสามเนี่ยความรู้และจิตวิทยาการเล่นหุ้นเนี่ยอันนี้
ความรู้จิตวิทยาการเล่นหุ้นเขามีสอดแทรกมาเรื่อยๆนะเขาเปรียบเทียบคนที่เข้ามาตลาดใหม่ๆเป็นเป็นตัวการ์ตูนตกไปในเหวแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตจริงๆอ่ะควรต้องทำตัวเป็นการ
เรื่องนี้ อืม อ่า
วี ไอ มากกว่าอ่าแล้วก็มีพูดเรื่อง
อ่า
ไอ พี โอ แมงเม่าอะไรไม่เปรียบเทียบครับผม อันนี้ผมให้แปดครับผมจิตวิทยาการลงทุนครับผม
ไม่แปลก ครับผม แล้วอย่างเอ่อเรื่องคะแนน เรื่องลงทุนระยะยาวเรื่อง วี ไอ ครับ อันนี้มีอัตราส่วน
เนื่องจากมันเป็นบางตุ๊เนื่องจากมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นผมให้สักแปด
อ่าฮะ อืม
อ่าแต่ก็ได้เยอะนะ ผมให้เยอะเรื่องการลงทุนระยะยาวนะครับผม
ใช่ ก็เรื่องงบก็น่าจะเกี่ยวกับการดูหุ้น วี ไอ นะครับ เพราะว่าเพราะเพราะเราต้องดูดูงบเป็นหลักอยู่แล้ว
ใช่ โดยเฉพาะเป็นเรื่องหุ้นไทยด้วย เขาเอาพวกเว็บไซต์อะไรพวกนี้ที่ได้ใช้งานจริงๆอ่ะมาอธิบายเลย
ใช่ อ่าก็คือบอกบอกแหล่งข้อมูลด้วย
ใช่ ถ้าคุณจะดูงบไปอยู่ที่ไหน
ครับ
อ่ากลตเว็บไหนก็ให้มันครบหมดเลยนะครับ
ครับผมแล้วก็ดังนั้นเรื่อง day trade ล่ะครับมีมีบ้างไหมครับมีแนะนำไหม
เดเทมีบรรทัดหนึ่งครับผม
มีมีบรรทัดหนึ่งทั้งเล่ม
อีกแล้ว มาอีกแล้วครับบรรทัดหนึ่ง เขาพูดเรื่องแมงเม่าครับผม แมงเม่าไอ
อ๋อ
พี โอ ครับผม
อ่าฮะ
เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าว่าว่าเขาเปรียบเทียบยังไงนะครับผม
ครับผม
เรื่องเอเทให้ประมาณสองเหมือนกัน
ครับผม
ครับผม โอเคครับผม
ก็วันนี้ก็เลยสิบห้านาทีมานิดหน่อยนะครับก็
โอ้เยอะเยอะเยอะเนี่ยครับ
ก็ก็เดี๋ยวคราวหน้าเราจะกระชับเนื้อหามากกว่านี้ครับผม
คราวหน้าเรามีเล่มอะไรแนะนำไหมแซลมอนไรเดอร์
คราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันครับว่าเล็บเจ้าเล่มไหนขึ้นมาก่อน
เอ๊ะตกลงรายการนี้เรามีมีเอ่อมีบ่อยแค่ไหนเนี่ย บอกท่านผู้ฟังหน่อย
มีบ่อยแค่ไหนใช่ไหมครับอันนี้ที่เราวางแผนไว้ก็คือจะมีสองอาทิตย์มีหนึ่ง อี พี ครับก็คือจะเป็นทุกวันเสาร์อ่าเราจะมีลง
คือจริงๆเนี่ยเราพูดกันมาเพื่อผมจะให้คุณแซลมอนไรเดอร์มาอัดทุกเสาร์ <laughs> เป็นการมัดมัดตัว
เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นเสาร์เว้นเสาร์ครับ
อ๋อเป็นเสาร์เป็นเสาร์ใช่ไหมครับผม
ครับผม
ก็คือเสาร์ที่สองเสาร์ที่สี่ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับก็จะมีอัปเดตลงมา
อ่า เราก็มีมาเสาร์ แต่เราจะเริ่มเป็นทุกเสาร์แล้วก็เป็นทุกวันอย่างงี้
โอ้โห ทุกทุกวันก็อ่านไม่ทันครับ
โอเคครับผม
ครับผม
งั้นวันนี้พวกผมสองคนลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ